ศูนย์บริการประชาชนกระทรวงพาณิชย์จังหวัดกาญจนบุรี ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยทับสามสิบแปด ถนนแม่น้ำแม่กลอง ตำบลปากแพรก อำเภอเมืองกาญจนบุรี จังหวัดกาญจนบุรี บริหารงานโดย นายผกายเนเร่งอี้ พาณิชย์จังหวัดกาญจนบุรี มุ่งเน้นการบริการที่เป็นเลิศ เพื่อให้ประชาชนได้รับความสะดวกรวดเร็วและเข้าถึงง่าย โดยพัฒนาปรับปรุงและประเมินผลการดำเนินการให้มีประสิทธิภาพ เพื่อสร้างความเชื่อมั่นและความสะดวกให้กับผู้ขอรับบริการได้อย่างเท่าเทียมกันทุกเพศทุกวัย เปิดให้บริการในวันเวลาราชการ โดยไม่หยุดพักเที่ยง มีระบบการขนส่งสาธารณะที่เข้าถึงง่ายและสะดวกต่อการเดินทาง มีป้ายสัญลักษณ์บอกทิศทางได้อย่างชัดเจน มีการออกแบบสถานที่ที่คำนึงถึงผู้พิการ สตรีมีครรภ์ และผู้สูงอายุ มีการออกแบบผังงานและระบบการให้บริการที่อำนวยความสะดวกสำหรับเจ้าหน้าที่และประชาชน เพื่อให้บริการได้อย่างรวดเร็ว มีสัญลักษณ์บอกทางต่างระดับที่มองเห็นได้อย่างชัดเจน มีแสงสว่างอย่างเพียงพอ มีสิ่งอำนวยความสะดวกตามความต้องการของผู้รับบริการ มีห้องน้ำที่สะอาดและถูกสุขลักษณะ มีการจัดระบบคิวเพื่อการบริการอย่างเป็นธรรม มีเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวก มีจุดประเมินความพึงพอใจที่สะดวกและง่ายต่อผู้รับบริการ มีพื้นที่เขตปลอดบุหรี่และเขตสูบบุหรี่ที่เหมาะสม มีพื้นที่อำนวยความสะดวกต่อการพักผ่อนของผู้รับบริการ มีการสำรวจความต้องการของผู้รับบริการ ผ่านระบบ คิว อาร์ Code และแบบกระดาษ เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้รับบริการ และนำผลการประเมินความต้องการมาปรับปรุงงานบริการและสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้รับบริการ มีการจัดทำคู่มือการจัดการเรื่องร้องเรียน เพื่อให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานได้เป็นมาตรฐานเดียวกัน มีช่องทางการให้คำปรึกษา และรับเรื่องร้องเรียนทางระบบออนไลน์ เฟซบุ๊ก คอลเซ็นเตอร์ สายด่วน หนึ่งสองศูนย์สาม และสายด่วน หนึ่งห้าหกเก้า มีระบบการติดตามผลการดำเนินการของศูนย์ราชการสะดวกอย่างใกล้ชิด สร้างการมีส่วนร่วมภายในสำนักงาน มีการนำเครื่องอ่านบัตรประจำตัวอเนกประสงค์มาใช้ในการให้บริการประชาชน มีการทบทวนแผนบริหารความต่อเนื่อง ให้มีความเป็นปัจจุบัน มุ่งเน้นการนำระบบ e-Service มาใช้ในการบริหารงาน และให้บริการประชาชนผ่านระบบออนไลน์ เพื่อประหยัดเวลาและค่าใช้จ่าย มีการวิเคราะห์ประเมินความต้องการด้านกำลังคนที่จำเป็น และจัดสรรบุคลากรให้เหมาะสม โดยมีการจัดทำคำสั่ง ตารางงาน ในช่วงเวลาพักกลางวัน เพื่ออำนวยความสะดวกให้ผู้รับบริการ มีการจัดภูมิทัศน์ให้เอื้ออำนวยต่อการพักผ่อนหย่อนใจของประชาชน มีพื้นที่สีเขียว และออกแบบอาคารให้มีอุปกรณ์ สิ่งอำนวยความสะดวกเพื่อให้คนพิการสามารถเข้าถึงได้ มีการจัดการขยะอย่างมีประสิทธิภาพ ลดการใช้โฟมในหน่วยงาน ส่งเสริมให้ใช้ถุงผ้าและปิ่นโต เพื่อลดการใช้ถุงพลาสติก มีการส่งเสริมการลดใช้ไฟฟ้า เพิ่มพื้นที่สีเขียวภายในบริเวณสำนักงาน มีระบบการให้บริการประชาชนแบบออนไลน์ ได้แก่ ม็อกออนไลน์ One Stop Service โดยผู้รับบริการไม่ต้องเดินทางมายังสำนักงานพาณิชย์จังหวัด มีการค้นหาปัญหาอุปสรรคของการให้บริการที่เกิดขึ้นและนำไปแก้ไขปรับปรุง มีการใช้ระบบบัญชีผู้ใช้งานกลางกระทรวงพาณิชย์ หรือ ม็อก Account เพื่อบริหารจัดการบัญชีผู้ใช้งานของผู้รับบริการ มีระบบการให้บริการแบบเบ็ดเสร็จ ณ จุดเดียว ผ่านระบบ e-Service มีการสร้างเครือข่ายธุรกิจ Biz Club เพื่อรวมธุรกิจและพันธมิตรทางการค้า มีการให้บริการเชิงรุก สะดวก รวดเร็ว เข้าถึงบริการได้ง่าย ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ศูนย์บริการประชาชนกระทรวงพาณิชย์จังหวัดกาญจนบุรี มีการจัดเก็บแบบสำรวจเป็นประจำทุกเดือน ครอบคลุมกลุ่มผู้รับบริการที่เข้ามาใช้บริการ โดยปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีผลการประเมินความพึงพอใจร้อยละ เก้าสิบแปด กรมพัฒนาธุรกิจการค้า มีการกำหนดมาตรฐานระยะเวลาการจดทะเบียนนิติบุคคล รวมระยะเวลาแล้วเสร็จ หนึ่ง ชั่วโมง ยี่สิบห้า นาทีต่อราย ในรอบปีที่ผ่านมา ศูนย์บริการประชาชนกระทรวงพาณิชย์จังหวัดกาญจนบุรี สามารถให้บริการแล้วเสร็จเฉลี่ยเพียง สี่สิบแปด นาทีต่อราย เป็นการลดระยะเวลาแล้วเสร็จของงานได้เกินกว่าร้อยละ สี่สิบสอง จากที่ระบุไว้ในคู่มือประชาชน มีการให้บริการยื่นงบการเงินและบัญชีผู้ถือหุ้น ผ่านระบบ e-filing โดยในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีจำนวนนิติบุคคลที่ส่งงบการเงินทั้งสิ้น สามพันสี่สิบสอง ราย แบ่งเป็นนำส่งด้วยตนเอง ยี่สิบเจ็ด ราย คิดเป็นร้อยละ ศูนย์จุดแปดเก้า นำส่งผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-filing สามพันสิบห้า ราย คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดหนึ่งหนึ่ง ศูนย์บริการประชาชนกระทรวงพาณิชย์จังหวัดกาญจนบุรี มีความโดดเด่น เหมาะแก่การเป็นศูนย์ราชการสะดวก มีเจ้าหน้าที่ให้บริการอย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ เราจึงมีความมั่นใจในการให้บริการอย่างเป็นเลิศ มุ่งเน้นการให้บริการควบคู่กับการใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย ฉับไว โปร่งใส มองไกล ใกล้ชิดประชาชน